ห้าสี่สามสองพร้อมไหมคะ
ครับ
ห้าสี่สาม พี่เต้ยดีใจมากเลยซีรีส์วายกลับมาอีกแล้ว
ครับ ใช่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องได้รับโอกาสดีกว่า เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้อาคีนาก็เป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งที่ ผู้ใหญ่เขาเห็นว่าซีรีส์เรื่องแรกที่ถ่ายทอดที่ทำไปเรื่อง Top Form กระแสดีตอบรับดีเขาก็เลยให้เปิดโอกาสให้ทางทีมงานแล้วก็ทางนักแสดงที่ cast เข้ามามัน อยู่ในโปรเจกต์อ่า Top Universe นี้มาร่วมโปรเจกต์อาคีนาด้วย
ซึ่งเราก็โอเคที่แบบว่าจะกลับมาเล่นวายอีกอะไรอย่างเงี้ยแบบช่วงช่วงที่ผ่านๆมาก็วายวายเห็นนะเต้ยพงก็วายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ ตั้งแต่วิมานหนามใช่ไหมวิมานหนามมาแล้วก็มา Top Form Top Form ใช่ Top Form อาจจะยังไม่เต็มตัวเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้อาอาจจะเข้ามาเต็มตัวครับผมเรื่องอาคีนะใช่ ไงก็ฝากด้วยนะครับผมผมเองก็ยังไม่รู้อะไรมากคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นเรื่องของ ความรัก แล้วก็การแก้แค้นแล้วก็แฟนตาซีครับ
สำหรับเราคิดว่ามีอะไรที่มันต้องปรับเปลี่ยนอีกไหมคะนอกจากแบบเออเราก็เล่นมาประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยวายเต็มเออตอนนี้แบบเต็มตัวละ
ตอนนี้มันเต็มตัวแล้ว
มาเปลี่ยนในเรื่องของ การลุ้นดีกว่าลุ้น ลุ้นว่าจะมีคู่ไหม เพราะในเรื่องของ Top Form ผมก็ยังไม่มีคู่ด้วย ไม่รู้ว่าจะได้คู่ใครหรือเปล่า เพราะตอนนี้เขาก็กำลังเขียนบทอยู่ใช่ครับ
Challenge ไหมคะสำหรับแบบซีรีส์ boy love สำหรับเต้ยอยากอยาก
challenge นะผมก็ก็ก็ challenge นะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี แต่ก็ สมัยนี้แล้วเนาะมันก็เป็นอะไรที่เปิดรับแล้วก็กว้างมากขึ้นความรักมันก็มีหลายรูปแบบ ผมว่า ยังไงก็ต้องทำให้ได้ครับใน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 มุมของนักแสดงใช่
เสน่ห์ เสน่ห์ของซีรีส์วายเต้ยมองเห็นอะไรเนี่ยเสน่ห์ของมันคืออะไรสำหรับเราที่มองเห็นแล้วแบบเออ
เออ เสน่ห์คือเราจะเห็นแล้วเราจะ เฮ้ยยิ้มไปโดยที่ไม่รู้ตัว เราจะแบบยิ้มไปกับมันเพราะบางที่ผมดูอย่างอย่างซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาที่ที่เล่นไปก็เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นความน่ารัก โดยมันจะทำให้เรายิ้มแล้วก็สนุกหัวเราะไปกับมันโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยไม่ต่างอะไรจากซีรีส์ละครทั่วไปเลย
เออกลัวคนจะจำภาพไหมคะต่อจากนี้แต่จริงๆโลกมันเปิดกว้างอย่างที่บอกนะแต่ว่ากลัวคนจะลืมภาพเราไปไหมว่าเราแบบละครชายหญิงเราก็ยังแบบ
ใช่
รับได้นะ
ยังรับอยู่
รับได้นะ
จริงๆจริงๆผมก็มีละครชายหญิงไว้ในสต็อกอยู่ก็มีมีเยอะพอสมควรเลยครับตอนนี้แต่ก็ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วย
อ่าแต่จริงๆคือมีนะแฟนๆต้องรอ
ใช่ ก็มีมีมีเหมือนกันครับผมต้องรอครับผมมีอยู่สองสองสามเรื่องได้ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่า
ในในช่วงที่ถ่ายอะค่ะมันคาบเกี่ยวกับช่วงที่เราถ่ายวายไหมคะพี่เตยช่วงนั้น
ถ่าย
สวิตช์อารมณ์ยากไหมช่วงที่ถ่ายชายหญิงแล้วเดี๋ยวถ่าย
อ๋อ อ๋อ ถ่ายชายหญิงคือถ่ายจบเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้เหลือชายชายแล้วครับ
อืม
อืม
ใช่
ฐานฐานแฟนกว้างขึ้นไหมคะพี่เต้ยหลังจากแบบพอมาเล่น
ฐานแฟน
กระโดดเข้ามาแบบวาย
เออก็มีมีครับมี มีเอ่อเอ่อมีต่างชาติมากขึ้นครับผมก็ต้องขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามผม
อ่า
<laughs> ด้วยก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่างๆผมในช่องทางต่างๆด้วยครับ
อืม หรือหรือก่อนหน้านี้แบบเคยมีแบบแฟนๆแบบเคยเชียร์หรือ spoil แบบแบบว่าให้แบบพี่เต้ยกระโดดเข้ามาวงการซีรีส์วายไหมพี่
มีครับผม
ใช่ไหม
มีมีบางคนก็บอกอยากเห็นพี่เต้ยเล่นวายอยากเห็นพี่เต้ยเล่นนี่โอเคได้ตอนนี้เข้ามาแล้วครับไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคนที่บอกว่า
เออ
อยากเห็นพี่เต้ยเล่น
อยากเห็นเนาะ
อยากเห็นอย่างนี้เข้ามาเต็มตัวแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะโอเคยืนยันว่าก็ยังรับอยู่ทั้งงานชายงานและชายหญิง
ใช่ใช่ครับใช่
โอเคติดต่อมาได้ทุกงานแสดงใดๆ
ติดต่อมาได้ครับผมติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้ครับตอนนี้ต้องการงานครับผม
เออ ต้องการงานเนาะเออโอ
เออ
ใช่ครับ
เค
อ่ะเห็นว่าอีกงานหนึ่งไปวิ่งไปที่ไหนมาครับพี่เต้ยครับ
อ่าใช่ครับอ่าไปวิ่งที่ชิคาโกมาครับผมใช่
ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับ สนุกมากแล้วก็มีนักวิ่งคนไทยหลายท่านไปร่วม เยอะเลยอย่างที่รู้ก็มีพี่แอนทองประสมไปด้วยแล้วก็มีทีมชาติไปด้วยหลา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 ยท่านเลยแล้วผมเองก็ไปในนะในนามของแบบ
ครับ
Adidas แล้วก็ทาง Garmin ด้วยก็ตั้งใจทำลายสถิติตัวเอง
อืม
ให้ได้แล้วก็ทำสำเร็จครับผม
อ่า
ทำทำลายสถิติได้ยังไงเอ่ย
ทำเวลา ทำลายสถิติตัวเองได้ประมาณสองนาทีครับผมจากสองชั่วโมงห้าสิบสองเป็นสองชั่วโมงห้าสิบนิดๆครับ
อ่า
เราเราวิ่งมันเป็นมาราธอนใช่ไหมพี่
มาราธอนครับ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลครับผม
โอ้
ใช่ก็ดีใจครับผมซ้อมมาหลายเดือน
อืม
ซ้อมมาหลายเดือนมากซ้อมมาตั้งแต่เมษาเพิ่งได้มาแบบ จริงน่าจะประมาณเจ็ดเดือนได้ครับ
อืม
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนทุ่มเทกับมันเต็มที่แต่ก็ดีใจถึงเวลาจะลดลงคนอาจจะมองว่านิดเดียวแต่มันก็ ยิ่งใหญ่สำหรับผม
ชนะใจตัวเอง
ใช่ครับ
เออ อืมแล้วอย่างก่อนไปวิ่งเนี่ยเรามีแบบตั้งเป้ากับตัวเองไหมว่าแบบจะต้องเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ย
ตั้งเป้าครับตั้งเป้าตั้งเป้าไว้แต่เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าตั้งเป้าใหญ่ก็คือเวลาอาจจะลงกว่านี้แต่ว่าเป้าจริงๆแค่เวลาดีกว่าเดิมเท่านี้เราก็ดีใจแล้วครับ ใช่เพราะเราอุตส่าห์ทุ่มเทกับมันแบบ แบ่งเวลาไหนจะต้องตื่นเช้ามาซ้อมไหนจะต้องถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างงี้ด้วยก็ถือว่าภูมิใจแล้วครับ
ระหว่างทางเจอแบบอุปสรรคหรือว่าแบบอากาศสภาพอากาศมันไม่เป็นใจยังไงบ้างไหม
เจอเจอเหมือนกันครับบางวันก็เจอฝนตกก็ต้องเปลี่ยนตารางซ้อมบางวันมีถ่ายละครถ่ายซีรีส์ติดกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับตารางซ้อมของเราจัดตารางชีวิตให้มันแบบลงตัวพอดีแต่ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างที่ที่คอย support ผมในเรื่องของเอ่อ ที่ผมสิ่งที่ผมอยากจะทำเขาก็คอย support หมดครับ
แล้วพอไปแข่งไปตอนไปลงสนามจริงอะค่ะแบบสภาพอากาศมันไม่เหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยมันต้องปรับตัวยังไงบ้าง
ใช่ จริงๆแล้วแดดเขาแรงมากนะ มีแค่ช่วงช่วงแรกๆที่เย็นหน่อย ช่วงแรกๆห้า ห้าถึงสิบกิโลแรกอาจจะเย็นหน่อย แต่ว่าพอแดดมาคือแบบแรงมาก น่าจะพอๆแดดแรงพอๆกับไทยได้ ใช่
โอเค
ค่อยค่อยค่อย
ประมาณนี้ครับพี่เต้ยครับเนาะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ได้ insert นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ
ไว้ค่อยงานหน้าด้วย
ไม่ไหวละ
งานหน้าเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวก็มี
<laughs> โอเคได้ครับ
พี่เต้ยจ๋าเต้ย พี่เต้ยต้องมีค่ะ
เพราะว่า
สุดท้ายเลย
กาดไม่มี
เนี่ยเดี๋ยววิ่งนี่นะ
<laughs>
ไม่สดวิ่งอะค่ะ
ชุดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวม้วนไปเลยพี่ม้วนไปเลย ขอขอเพลงผู้ช่วยผู้ช่วย
โอเคไหมคะพี่เต้ย พี่เต้ย
ถอยหลังถอยหลังอินเสิร์ตค่ะ
อ๋อข้างหลัง อ๋อโอเค ว่าจะ
เยอะ
ได้ก็โน้ต ไว้งานหน้า ขอบคุณค่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณค่ะ